คือเมื่อกี้ขวัญมิตรบอกว่าหน้าคุณชอนเหมือนอะไรนะ
ยิ้มตลอดไม่รู้เป็นไร
หน้าหน้าน้องจะยิ้มตลอดเวลาเหมือนน้องทำอะไรนะ
โลภอย่า
โดบยายาอะไรลูก
บ้า
เฮ้ย ยาบ้ายิ้มได้ตลอดเวลาเหรอ เออแล้วน้องโดบเปล่า
ไม่
น้องโดบยาเปล่า
ไม่
เออ น้องเคยเล่นยาเปล่า
ไม่
เออ แล้วทำไมน้องถึงยิ้มตลอดเวลา
มีความสุข
เออ
ไอ้กิมเล้งมันไม่ได้
ขวานมิตรเขามีความสุข
เออเออ
เออ ใส่ร้ายป้ายสีน้องอย่างนี้มันบาปกรรมไหมนะ
เมื่อวานหวานเมื่อวาน
อืมจัดการเอง
เออ เออ
กิมเล้งกิมเล้งไม่ได้ดมยาแต่กิมเล้งกินกัญชง
ขอโทษครับ
นะคุณชอนเหมือนแม่หัวเราะยิ้มทั้งวันขวัญมิตรอ่ะแล้วแม่โดบยาเหรอขวัญเอาใหม่ดิฮะ
ผมก็ต้องพูดเล่น
อะไรนะพูดเล่นอ๋อโอเคพูดเล่นนะคะน้องแค่มีความสุขใช่ไหม
อื
อืมแล้วขวัญยิ้มได้ป่ะ
ม
ขวัญยิ้มป่ะ
กิมเล้ง
ก็ตอนถ่ายรูป
แล้วแม่แม่หนูกับอากงก็ไม่ใช่พ่อกับลูกใช่ไหมพ่อแม่หนูหน้าตาไม่เหมือนอากงใช่ไหม
เขาบอกเคยยิ้ม
เออนะคะมีความสุขก็หัวเราะยิ้มนะคุณชอนเนาะ อืม โอเคป่ะ อืม อ่ะ bye bye กล้องหน่อยเนาะ bye bye นะขวัญ bye bye กล้องเร็วยิ้มขวัญเร็วไหนบอกว่าตอนยิ้มกับกล้องไงไหนขวัญยิ้มดิ
ก็ไม่ได้ถ่ายรูป
กิมเล้งมันยิ่งโตยิ่งคล้ายไอ้กูเอ็กมันนะ